สวัสดีครับผมคุณพ่อสมเดชผันสมบัติ ซึ่งเป็นลูกวัดนบุญเทเรซาบ้านโนนแก้วนะครับ วันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปัน ให้ได้รู้ถึงความรู้สึก ที่เคยผ่านมาตั้งแต่ชีวิตวัยเด็ก จนถึงเข้าบ้านเณรและก็ได้บวชเป็นพระสงฆ์ จากการปลูกฝัง ความเชื่อ ความศรัทธา จากวัดนบุญเทเรซาโนนแก้ว ซึ่งหลังปัจจุบันกำลังได้รับการบูรณะเพื่อที่จะใช้ สำหรับในการที่จะให้ทุกคนนั้นได้รำลึกถึงอดีตในความเชื่อความศรัทธาของชาวบ้านโนนแก้ว สำหรับผมนั้นตั้งแต่เกิดมานะครับจากบรรพบุรุษ ซึ่งคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนั้น ไม่ได้เป็นคริสตชนโดยกำเนิด แต่ท่านได้รับการสอนคำสอน จากครูคำสอน และก็ได้กลับใจมาเป็นคริสตชน สุดท้าย ด้วยความเชื่อศรัทธาของท่าน เมื่อถูกเบียดเบียนที่อำเภอบ้านนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม และก็ได้เดินทางมายังบ้านโนนแก้ว นะครับ และก็ได้มี การก่อสร้างวัดนะครับ สองสามหลังจนถึงหลัง ที่คุณพ่อนิโคลัสหรือคุณพ่อหลุยนิโคลัสได้สร้างขึ้นมาเป็นหลังถาวร ซึ่งปัจจุบันก็ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ แต่ผมเองนั้นได้มีความผูกพันกับวัดหลังนี้ตั้งแต่เกิด จนได้รับการบวชเป็นพระสงฆ์ วัดหลังนี้นั้น เป็นวัดที่ไม่ใช่แค่เป็นวัตถุ หรือสิ่งก่อสร้างเท่านั้น แต่เป็นศูนย์รวมความเชื่อ ความหวังความรักความศรัทธาของชาวโนนแก้วโนนแฝกและโนนงิ้ว ซึ่งเป็นกลุ่มคริสตชน หลักของ มิสซังนครศรีมาในสมัยนั้น ตั้งแต่เด็กๆนะครับ ผมเองได้ถูกปลูกฝังความเชื่อความศรัทธา จากคุณพ่อเจ้าวัด และก็จากครอบครัว และก็จากพี่น้องคริสตชน ชาวโนนแก้วโนนแฝกโนนงิ้วที่มีความศรัทธาในพระเจ้าเป็นพิเศษ ในสมัยนั้นทุกครอบครัว ทาง คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่าพ่อแม่ จะให้มีการสวดภาวนา ทุกวัน ทุกคืนก่อนนอน และตอนเช้าตั้งแต่ตีห้า พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็จะปลุกลูกหลาน รีบลุกขึ้น ล้างหน้าล้างตารีบไปวัด เมื่อยินเสียงระฆังจะต้องรีบมาที่วัดรอคุณพ่อ ที่จะถวายบูชามิสซาพร้อมกับซิสเตอร์ ที่ประจำวัดอยู่ พ่อจำได้ว่าตั้งแต่รู้จักความ ก็ถูกคุณยายปลุกทุกเช้า ให้รีบมาวัด และก็มาเตรียมตัวที่จะขึ้นวัด เป็นต้นช่วงหน้าหนาวจะลำบากมาก อากาศหนาวต้องมาสุมกองไฟกันอยู่บริเวณหน้าวัด ซึ่งจะมีต้นจำจุลีหรือต้นฉำฉา มีใบมีกิ่ง แล้วก็จะมาสุมเป็นกองไฟเพื่อให้ความอบอุ่น แล้วก็นำกิ่งก้านเล็กๆเอามาเล่นกันก่อนขึ้นวัด ทุกๆเช้า เมื่อเข้าโรงเรียนนะครับ วัดหลังนี้นอกจากเป็นวัดแล้วยังใช้เป็นที่ให้การอบรมศึกษาชื่อว่าโรงเรียนผดุงศิลป์ซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนเทรสาอุปถัมภ์ตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง ถ้าจำความได้นะครับ ถ้าใครขาดวัด ตอนเช้าคุณพ่อเจ้าวัดหลังมิสซาก็จะพาเด็กๆ ไปเยี่ยมที่บ้าน ไปดูว่าป่วยจริงไหมหรือขี้เกียจนะครับ มีครั้งหนึ่งผมจำได้ ผมขี้เกียจมาวัดหนาว คุณพ่อก็พาเด็กๆ หลังเลิกมิสซาไปตามที่บ้านไปดูว่าป่วยจริงไหม ผมต้องกระโดดลงหลังบ้าน ซึ่งแต่ก่อนนั้นทุกคนก็จะต้องมาร่วมมิสซา เพราะฉะนั้นวัดหลังนี้จึงมีคุณค่ามากกว่าเป็นวัตถุที่ก่อสร้างขึ้นมาอย่างถาวร ด้วยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านกับคุณพ่อคุณพ่อนิลุยนิโคลัส เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจ และนอกจากจะเป็นวัดแล้วยังเป็นสถานในการศึกษาอบรมสำหรับเด็กคาทอลิก วัดบ้านนวลแก้วนวลแฝกนวลงิ้ว ซึ่งผมเองนั้นมีความประทับใจตรงที่หลังจากมิสซาทุกวันก็จะมีเรียนคำสอน เรียนคำสอนเสร็จกลับบ้านไปกินข้าวต้องรีบกลับมาที่โรงเรียนนะครับ เพื่อรับการอบรมศึกษา ซึ่งโรงเรียนผดุงศิลป์เดิมนั้นก็มีนักเรียนไม่เกินร้อยกว่าคน เพราะว่ารับแค่สามหมู่บ้านก็คือบ้านนวลแก้วนวลแฝกนวลงิ้ว ก็อาจจะมีบ้านตะโกบ้านในหนองไผ่แล้วก็บ้านหนองกกเท่านั้นมามาเรียนบ้านบางคนนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะรับเฉพาะเด็กคาทอลิก ซึ่งได้รับการอบรมเป็นพิเศษนะครับ และคุณครูทุกคนกับซิสเตอร์ก็จะเป็นคาทอลิก เป็นคริสตชนก็จะให้การอบรมสั่งสอนนอกจากในการสอนให้อ่านออกเขียนได้ แล้วก็เน้นการอบรมคุณธรรมจริยธรรมนะครับ ซึ่งทำให้ผมนั้นมีความเชื่อความศรัทธา เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนจบจะจบชั้นป สี่ ก็มีคุณครูเกรียงศักดิ์ซึ่งเป็นอาผมเอง คุณเกรียงศักดิ์พันสมบัติหรือว่าคุณครูทุย ก็มาบอกว่าเนี่ยคุณพ่อจวัดจะเลือกเธอไปเป็นเณรเพื่อเตรียมตัวไปเป็นพระสงฆ์เพราะเห็นความศรัทธาเห็นเป็นคนที่เรียนดีนิสัยดี ตอนแรกผมก็ยังไม่แน่ใจ ตอนนั้นพี่ชายคนโตคือ พี่บรรจงพันสมบัติ จากการที่ได้รับการปลูกฝังนี่แหละความศรัทธา จากปู่ย่าตายาย จากคุณพ่อคุณแม่ และก็คุณพ่อเจ้าวัดทุกองค์ พร้อมกับซิสเตอร์และคุณครูที่โรงเรียน ทำให้ผมนั้นได้สมัครใจเข้าบ้านเณร และก็เพื่อที่จะเตรียมตัวบวชเป็นพระสงฆ์ เพราะฉะนั้นถือว่าวัดหลังนี้ ได้สร้าง ปลูกฝังความเชื่อ ความศรัทธาให้กับผมอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่เป็นวัตถุ แต่ว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจนะครับ เพราะฉะนั้นจึงมีความประทับใจในวัดหลังนี้ ที่เป็นที่อบรม ทั้งจิตใจจิตวิญญาณ และก็พัฒนาสติปัญญาของผมเองด้วย จนถึงเติบโตได้บวชเป็นพระสงฆ์นะครับ ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะครับ ก็ไม่ได้ถูกใช้เพื่อประกอบพิธีทางศาสนา ก็ได้มีการสร้างวัดหลังใหม่ขึ้นมานะครับ แต่วัดหลังนี้ก็ยังคงอยู่ เรายังไม่ได้มีการทุบทิ้งหรือทำลาย สุดท้ายก็ได้ทราบข่าวว่าจะมีการบูรณะ เพื่อให้ วัดหลังนี้ยังคงอยู่เป็นศูนย์รวมจิตใจของอย่างน้อยก็คือชาวโนนแฝกโนนแก้วโนนงิ้วนะครับ แล้วก็ที่จะเป็นพิพิธภัณฑ์ ในการที่จะให้คนทั่วๆไปนั้นได้มาศึกษา หาความรู้และก็เป็นประวัติศาสตร์สำหรับ บ้านโนนแก้วโนนแฝกโนนงิ้วและก็สังฆมณฑลนครศรีมาด้วย ซึ่งผมก็เห็นด้วย เพราะว่าการบูรณะ วัดหลังนี้เอาไว้นั้นจะให้อยู่ นานๆเพื่อให้ลูกหลานได้ระลึกถึง ความเชื่อความศรัทธา ของชาวโนนแก้วโนนแฝกโนนงิ้วที่ร่วมแรงร่วมใจกันกับคุณพ่อหลุยส์นิโคลัสสร้างขึ้นมา เพื่อเป็นพิธีเพื่อเป็นศูนย์กลางรวมจิตใจในการสร้างความเชื่อความหวังความรักให้กับคริสตชนในเขตนี้นะครับ และยังเป็นพิพิธภัณฑ์เก็บสิ่งของเก่าๆนะครับ ผมก็ได้ลองพูดคุยกับคุณพ่อสุเทพคุณพ่อจวัดแล้วว่า อยากให้อนุรักษ์ให้แบบเดิมมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับแม้แต่ อ่างล้างเท้า ตรงประตูบันไดขึ้นวัด นะครับตรงนั้นผมก็อยากให้รักษาเอาไว้ด้วยเพราะมันหมายถึงไม่ใช่แค่การล้างเท้าเด็กสมัยนั้นที่สกปรกไม่มีรองเท้าใส่ขึ้นวัด ไปวิ่งเล่นกันมาโคลนเลนเต็มล้างเท้าให้สะอาดก่อนขึ้นวัดไม่ให้สกปรก แต่มันยังหมายถึงการชำระ จิตใจ ให้สะอาด ก่อนที่จะเข้าร่วมสวดภาวนาและร่วมบูชามิสซาในวัดเพราะฉะนั้น ผมอยากจะให้รักษาแม้กระทั่งตรงอ่างล้างเท้าตรงนั้นไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้อนุรักษ์ไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพื่อว่าจะได้ให้เป็นที่ระลึก ให้คนรุ่นหลัง ได้เห็น ว่านี่แหละคือสถานที่ แห่งการปลูกฝังความเชื่อให้มี หลายคนไปบวชเป็นพระสงฆ์ หลายคนได้ไปถวายตัวเป็นซิสเตอร์ผู้รับใช้ คริสตจักรในคณะต่างๆ และก็สร้างครูคำสอนมา เยอะแยะมากมายและก็ปลูกฝังความเชื่อคริสตชน จำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่าการบูรณะวัดครั้งนี้ คงจะนำความชื่นชมยินดีมายัง ชาวโนนแก้วโนนแฝกโนนงิ้วที่เคยใช้บริการวัดหลังนี้มาเป็นเวลานาน และเพื่อที่จะให้เยาวชนรุ่นหลังบรรดา เด็กเยาวชน ได้ ทำการระลึกถึงบรรพบุรุษผู้ร่วมก่อสร้างวัดหลังนี้ขึ้นมานะครับก็หวังว่าการบูรณะครั้งนี้คงจะสำเร็จ ด้วยดี ด้วยการรักษาให้ มีความ รักษาคนความเป็นคนเก่าแก่ของวัดเอาไว้เพื่อให้คิดถึงว่าวัดหลังนี้ยังอยู่ในใจของพวกเราตลอดไป ก็ยังอยากฝากไปถึงพี่น้องสัตบุรุษนะครับ ผมไม่ได้ห่วงรุ่นเก่าแก่ที่อายุ แปดสิบ ขึ้นไปซึ่งเป็นผู้ร่วมก่อสร้างวัดหลังนี้ขึ้นมา เพราะท่านเหล่านั้น คิดว่าท่านได้มีส่วนร่วม อย่างแท้จริงและก็ยังปลูกฝังความเชื่อความความรักอยู่แต่เป็นห่วง บรรดาเยาวชนรุ่นหลังนะครับ ที่ถูก สังคมสิ่งแวดล้อมชักพาไปความสะดวกสบาย เป็นต้นยุคปัจจุบัน เรื่องการสื่อสาร ด้วยเทคโนโลยีต่างๆนั้นทำให้ เด็กและเยาวชนนั้น ได้รับการปลูกฝังสิ่งที่ไม่ดี บางครั้งลืมเข้าวัดเข้าวาลืมสวดภาวนานะครับ ได้กลับมามองย้อนหลังโดยใช้วัด หลังเก่านี่แหละเป็นอนุสรณ์ว่าทำไมคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าตาตายายพี่ป้าน้าอา จึงมีความเชื่อความศรัทธามากกว่าคนในปัจจุบันนี้ ให้กลับได้กลับได้มามอง ได้ได้กลับตัวกลับใจมามีความศรัทธาในพระเจ้ามีความเชื่อ และปฏิบัติศาสนกิจให้มากขึ้นเข้าวัดเข้าวาสวดภาวนามากขึ้นนะครับ เพราะว่าในปัจจุบันนี้ ทั่วโลก คนไม่มีศาสนามีเป็นจำนวนมาก และชาวโนนแก้วโนนแฝกโนนงิ้วที่เคยใช้วัดหลังนี้ ก็หลายคนก็ห่างไกลวัด หลายคนก็ไม่สวดภาวนาหลายคนก็ไม่ได้เข้าประกอบ ร่วมพิธีมิสซาบูชาขอบพระคุณบ่อยนะครับหลงไปกับอบายมุขความสะดวกสบาย สิ่งแวดล้อม มากมาย การบูรณะวัดหลังนี้ก็คงจะช่วย ให้พวกเขาเหล่านั้นหันกลับมามอง ปู่ย่าตายายผู้มีส่วนร่วมในการสร้างวัด ได้กลับมามีความเชื่อความศรัทธาในพระเจ้า ปฏิบัติศาสนกิจ ถือพระบัญญัติของพระเป็นเจ้า ซึ่งจะเป็นเกราะ คุ้มครอง ป้องกันความเชื่อของเขา ทำให้เขานั้นได้เติบโตเป็นคริสตชนที่ดี มีคุณภาพเป็นคริสตชนที่มีความรักความศรัทธา และหลายคนอาจจะได้ไปบวชเป็นพระสงฆ์ไปถวายตัวเป็นนักบวชชายนักบวชหญิง ต่อไปมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอฝากว่าพวกเราเยาวชนรุ่นใหม่นะครับอย่าลืมย้อนกลับมา มองวัดหลังนี้วัดหลังเก่า แล้วก็มามองดูความเชื่อความศรัทธาของคนรุ่นก่อนๆว่าทำไมเขาจึง มีความเชื่อและก็อยู่ได้ดีกว่าพวกเราในยุคนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่า พระเป็นเจ้าคงจะอวยพรพวกเราถ้าเรามีความเชื่อความศรัทธา ก็ขอพระอวยพรมายัง ทุกคนนะครับทั้งปู่ย่าตายายที่มีส่วนร่วมในการสร้างวัด และเป็นต้นเยาวชนรุ่นหลังจะได้เจริญเติบโตในความเชื่อในความหวังในความรักในพระเป็นเจ้า โดยมีวัดเป็นศูนย์กลางตลอดไปขอพระเจ้าอวยพรครับ